อ่ะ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  อย่าจับอย่าจับเออ <coughs> อืมเอาแอร์เป่าหน้า เพราะแต่งหน้าเพิ่งเสร็จแล้วมันร้อน พอแอร์เป่าหน้าเป่าจมูกได้ยินเสียงแอร์ไหมคะเสียงดังมาก แล้ว เหงื่อหน้ามันจะไม่ไหล เป็นคนที่เวลาเหงื่อออกเหงื่อออกหน้าเยอะมาก ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ขับรถอยู่คิดถึงคิดถึงสวัสดีค่ะไปไหนไปทำงานจ้าเห็นไหมยังเหลือบตามองเห็นอยู่หน่อยนึง <laughs> ถามว่าไปไหน อ่าไปทำงานค่ะ <coughs> ทำงาน มีงานทำก็ดีนะ มีงานทำดีกว่าไม่มีนะ ภาวนาให้มีงานทุกวันนะไม่งั้นเหงานะ เออหยุดมานานละนะ ช่วงที่ ล็อกกันนะเนาะทุกคนก็อยากทำงานเข้าใจมากเลยอยู่บ้านกันแบบว่า ถนนนี่โล่งมาก แต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาพอปลดล็อก โอ้โห รถติดแบบ ติดแบบ ปกติอะ เข้าใจเลยอะมันอึดอัดอะเนาะคนเรามันอยากทำงานอะเนาะ มันอยากทำงานแล้วแบบมันเก็บกดอะออกมาออกบ้านได้เนี่ยไม่อยากอยู่แล้วอะ อยากไปกินข้าวนอกบ้านอยาก <coughs> ไปเดินห้างอยากไปอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่เข้าใจแต่กรุงเทพเนี่ย พอ พอเขาปลดล็อกแค่นั้นแหละค่ะคุณขา ห้างบอกว่า บอกเลยว่าที่ห้างคนแน่นมาก แน่นจนจนน่ากลัว บางห้างนะเข้าไปแล้วตกใจเลยนะ ตกใจเดี๋ยวเสียค่า มอเตอร์เวย์แป๊บนึง โทเวโทเวไม่ใช่มอเตอร์เวย์ โทเว โทเว อืม <coughs> อ่ะคุยต่อ คือถามว่ากลัวไหมทุกคนก็ยังมีความกลัวแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะ กลัวแต่ กลัวโควิดกับกลัวอดตายเขากลัวอดตายมากกว่า อยู่บ้าน มันก็น่าเบื่ออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา ถามว่าโควิดลดไหมทุกวันเนี่ยไม่ได้ลดเลยนะคุณมันยังไม่ลดเลยนะมันมีแต่จะหนักขึ้นแต่แต่แต่ แต่อะไรรู้ไหม พวกเราต้องดูแลตัวเอง ทำยังไงก็ได้อย่าให้เราติดโควิด ถ้าติดโควิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นอะไรที่สังคมรังเกียจด้วย พอรู้ว่าติดปั๊บทุกคนใกล้ตัวเราก็อุ๊ยติดเหรอใครติดบ้างใคร โอ้อยู่กันไม่สุขเลยเหมือนพวกเราเอ่อวงการบันเทิงอะนะคะ บางคนอุ้ยกลัววงการบันเทิงวงการบันเทิงเนี่ย ดูแลดีที่สุดเลยจะบอกให้โดยเฉพาะพวกเราที่เราอยู่เนี่ยให้ไปตรงไหนของวงการบันเทิงแต่ละที่ ทุกคนมีแอลกอฮอล์ทุกคนปิดแมสสองชั้นทุกคนก่อนเข้าฉีดสเปรย์ทั้งตัว เหมือนเราทำรายการทีวีพอเสร็จหนึ่งเทปปั๊บเราก็ต้องมาพ่นแอลกอฮอล์เพื่อจะเปลี่ยนคน อีกเซตหนึ่งเข้ามา ก่อนจะเข้าก็ต้อง swab ก่อน swab ว่าผ่านไหมคนไหนไม่ผ่านก็ไม่ให้เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย มัน <coughs> มัน มัน safe สุดๆแล้วอะ แต่ถ้ามันจะเป็นเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้แล้ว อันนั้นแสดงว่าแม่งหมายความว่ามันซวยจริงๆอะ swab ขนาดนี้เช็คกันขนาดนี้ยังเสือกเป็นอ่าขอใช้คำพูดหยาบๆนะคะ ยังติดอีกอย่างเงี้ยก็ก็เบิดคำสิว่าวเด้อค่ะเด้อ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ติดดีที่สุด คนบันเทิงน้อยคนนะที่จะติดแต่แต่พอ ด้วยความเป็นคนบันเทิงอะเนาะเป็น เป็นศิลปินอะพอติดปั๊บมันก็ก็หึมไงมันก็แบบว่า กระพือไงนั่นก็ติดอันนี้ก็ติดโอ้มีอยู่ช่วงหนึ่ง วงการบันเทิงแบบ กลัวมากเราเดินไปทางไหนมีแต่คนกลัวขนาดรปภ เขาพูดเลยนะ ตัดทิ้งไปก่อนตัดทิ้งไปก่อนไม่รู้ใครรปภที่อาภาพรอยู่อ่ะ เอ่อยังอยู่ไหมฮะโดนตัดไปยังฮะ ตัดไหม แต่โทรกลับ ยังอยู่ใช่ไหมคะช่วยบอกหน่อยค่ะยังอยู่ใช่ไหมคะ บอกพี่ให้หน่อยว่าสายตัดไปยัง ฮัลโหลยังอยู่ไหม ยังอยู่กันไหม อยู่ไหมคะ สายเข้าแล้วมาโดนตัดไหม สายเข้าสองรอบโดนตัดไหมเอ่ย ไม่ตัดเนาะ อืมไม่มีใครบอกเลยจะได้พูดต่อ ใครก็ได้บอกพี่ให้หน่อยว่าสายตัดไหม ไม่ตัดนะ ตัดไหมจ๊ะคนดี ไม่มีเสียงตอบกลับ โอเค อ่ะ เล่าให้ฟังต่อ ถ้าตัดก็เดี๋ยวพี่ไอคงรู้เองแหละ อืม <coughs> ก็รปภที่คอนโด อยู่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ อ่า ขอบคุณมากค่ะ น่ารัก บอกว่ายังอยู่ค่ะ ปิยนุช ปิยะอะไร ปิยพรเหรอ ปิยพรนะ พี่ไอตา ตายาว พอมองอย่างนี้สั้นด้วยวัย เขาบอกว่า เอ่อ อย่าเข้าใกล้นะ พวกดารา อีพวกดาราก็ใช้คำว่า อีพวกดารา อุ้ย เคือง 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 ใช้คำ อีพวกดาราเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้ พวกเนี้ย เอาโควิดมาแพร่เชื้อ อ้าว อีดอก กลายเป็นแบบเราเป็นคนแพร่เชื้อไปซะงั้น เรานึกในใจกูเนี่ย ดูแลอย่างดี เพราะว่ากู กูมีแม่แก่ๆ นึกในใจนะ เคืองเขา เคืองเขา มีคนมาเล่าให้ฟังเราเคือง เราก็ว่า เอ๊ะ เวลาเราใช้ให้ยกของหรืออะไร นางไม่ยกให้ อืม นางไม่ยกให้ค่ะ ก็แอบเคืองเล็กๆข้างใน อืม แต่ที่นี่นานาจิตตัง พอเขารู้ว่าคนโน้นเป็นคนนี้เป็นเนาะ เขาดูข่าวอะเนาะ เขาก็บอก เอ่อ เพื่อนๆรปภเขาอย่าให้เข้าใกล้เรา เดี๋ยวติดโควิดอะไรเงี้ย มันก็มีอยู่คนหนึ่งที่มันเชื่อนะ คนสองคนน่ะ รปภมันจะเปลี่ยนกะไปเรื่อยๆ เขาก็ไม่เข้า ไม่ ไม่กล้าเข้าใกล้เราอยู่สองสามคน แต่อีก แต่อี อีกสองคนนั้นนะ เขาก็น่ารัก สอง สอง สองสามคนน่ารัก น่ารัก อีกคนน่ารัก อี อีก คือไม่น่ารักอยู่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งน่ารัก เราก็เลยแบบ อืม เหรอ แอบเคือง แอบมีอารมณ์ อารมณ์เคืองว่า กูก็เคืองเป็นเหมือนกันนะเว้ย ก็นึกไปนึกมา เออ เอา ช่างแม่งอะไรเงี้ย เรามีแม่เราไม่ให้ติดอยู่แล้ว แต่ถ้า ถ้ามันจะติดเราก็จนปัญญา ออกไปข้างนอกเนี่ย เราก็กลับไปก็ไปอบตัวอบสมุนไพรเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยถ่ายออกตลอดเลยเห็นป่ะ ถ่ายในไอจีเดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายแล้วขี้เกียจถ่าย ก็ยังทำอยู่นะคะ มันก็รู้สึกว่ามัน มันสบายใจ เพราะเราอยู่กับแม่สองคน ถ้าเข้าใกล้แม่แล้วมันไม่ได้ แล้วก็มีน้องที่เขาดูแลธุรกิจไฮแดดเดียวอยู่อะค่ะ ก็แยกห้องให้เขามาอยู่อีกห้องหนึ่ง เพราะว่าอยู่รวมกันไม่ได้ เขา เขาเจอคนเยอะ เขาเจอคนเยอะก็ต้อง ต้องแยกไป ก็ยอมเสียตังค์เพิ่ม เพื่อไม่ให้เขามาเข้าใกล้ ทุกวันนี้ก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยเนาะ อืม ไม่คุไม่ลดนะจ๊ะ บอกทุกคนก่อนนะจ๊ะว่าโควิดยังไม่ลดนะจ๊ะ เพราะว่าเรา swab กันเอง swab ข้างนอกบางทีเดี๋ยวนี้กล่องนึงมันมีอยู่ยี่สิบชิ้นใช่ไหมยี่สิบชิ้น swab ซื้อมา swab เนี่ยมัน สี่พันกว่าบาทมั้งยี่สิบอันน่ะ มันก็ตกอันละสองร้อยนิดๆหรือร้อยกว่าบาท เดี๋ยวนี้ถูกแล้วค่ะ เอ่อคนที่รู้จักที่เขาทำงานโรงงานหรือเขาทำก่อสร้างหรือคนที่อยู่กับลูกน้องเยอะๆอ่ะพี่ไฮก็แนะนำให้เขาไปซื้อแบบเป็นกล่องมา ไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันดีนะ มันขึ้นเลยนะ มันขึ้นบอกเลยนะ ว่าเป็นไม่เป็นนะ เอ่อไม่ต้อง ไม่ต้องไป swab เข้าห้องแลบก็ได้ คือเรา swab แล้วเรามาหยอดน้ำยาเนี่ย อันเนี้ยเห็นผลชัดเลยคุณ เห็นผลเลยแหละ เพราะว่าคนที่เป็น คนที่ทำงานที่บ้านพี่ไฮอ่ะ ลูกน้องเขาเป็นอ่ะเขาซื้อมา swab ขึ้นว่ะ คนไหนไม่เป็นก็ไม่ขึ้น แต่คนไหนที่เป็นก็ขึ้นเลยขึ้นสี่คนแล้วก็เป็นจริงๆ ไอ้อีกสี่คนไม่ขึ้นฮะไอ้อีกอีกอีกสิบสิบแปดคนไม่ขึ้น อันนั้นน่ะเห็นชัดเลย เออ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคุณขา อืม อยู่ยาก แต่ว่าต่อไปนี้เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ ถ้าใครติดแล้วก็มีภูมิละทีเนี้ย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดหรอก ถ้าปล่อยปละละเลยอ่ะโอเคเข้าปอดอ่ะน่ากลัวแน่ เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณมีอาการไข้แต่คุณไม่ดูแลตัวเองไม่รักษา ถ้าคุณรู้อาการไข้ปั๊บคุณคิดเลยว่าคุณเป็นโควิดแน่นอน แล้วคุณรีบ กินน้ำร้อนนะ พี่ฮันนี่กินน้ำร้อนทุกวันเลยนะ หมายถึงกินตลอดเวลานะน้ำอุ่นนะน้ำร้อนนะไอ้พวกนี้มันมันร้อนแล้วมันจะเข้ากระเพาะเรา กระเพาะเรามันเป็นกรด พอมันเป็นกรดแล้วเนี่ย มันก็สู้กรดด่างในกระเพาะเราไม่ได้มันก็ตาย มันไม่ไปเข้าปอด ถ้ามันไปเข้าปอดแล้วก็ ลำบาก ลำบากกับการที่จะเคาะออก ต้องนอนคว่ำต้องอะไรวิธีการรักษาของเขา ก็ก็ก็อย่างที่หมอบอกอะนะฮะ แต่ถ้าเรารู้เราเจ็บคอปั๊บเฮ้ย พี่หายได้ไม่ได้เลยเพราะเจ็บคอไอนิดนึงเฮ้ยโควิดเปล่าวะ ตอนนี้เขาปล่อยแล้วใช่ไหม หาใบกระท่อมมาเต็มเลยค่ะเอาใบฝรั่งก็ได้อะ ใบฝรั่งมาเต็มเลยคุณค่ะอีฉันต้มแดกแม่งแบบว่า อุ้ยตายพูดไม่เพราะ ต้มกินกับแม่โอ้ยหลับไม่อยากตื่นเราก็คิดว่าร่างกายเรามีปัญหาหรือเปล่าว่าอ้าวคิดไปนั่นอีก ใบกระท่อมช่วยได้เขาว่าอย่างนั้นอะไรว่าดีอีฉันทำหมด ปั่นกระชายอุ้ยรับประทานกระชายจนตัวเหลือง กินมันทุกอย่างอืม กินมันเข้าไป เราดูแลตัวเองอย่างดียังไงก็ไม่เป็น ยังไงก็ไม่เป็นพี่ไอเชื่อว่ายังไงก็ไม่เป็น แต่คุณอย่าปล่อยปละละเลยคุณอย่ากาดตกอย่างที่เขาบอกอะถ้ากาดตกอะเสร็จสับเลยเสร็จเรียบร้อยเลยเสร็จแล้วก็โดนสับด้วย อย่างที่เขาติดกันเป็นอะไรเป็นคัตเตอร์อย่างเงี้ยเพราะว่าปล่อยปละละเลยบางคนใส่แมสเนาะเราก็เข้าใจอ่ะบางคนแบบว่าเขาไม่มีตังค์ซื้อแมสอะแมสบางทีใส่วันนึงใส่อันนึงเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย โอ้อันนั้นน่ะมันก็ไม่มันไม่กรองละมันไม่กรองพวกฝุ่นอากาศหรือว่าเชื้อต่างๆ แต่อย่างพี่ไฮเนี่ยประมาณครึ่งวันพี่ไฮก็เปลี่ยนละ แล้วก็จะเปลี่ยนแมส เพราะว่ามันรู้สึก มันรู้สึกเราก็ มีแป้งด้วยเนาะเวลาทำงานหรือออกไปข้างนอกอ่ะมันก็จะเป็นคราบแล้วมันก็ดูสกปรกอ่ะ มันดูเป็นคราบเป็นอะไรเงี้ยเราก็ทิ้งแล้วก็เราก็เอามาใหม่ อยู่ข้างนอกนี่ไม่จะใส่แมสสองถึงสามอัน หมายถึงเปลี่ยนนะนะฮะเปลี่ยนห้าหกชั่วโมงเปลี่ยน สี่ห้าชั่วโมงเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อืม เออเมากันจนถึงที่ละ ถึงละอ่าถึงละ ถึงละ เดี๋ยว ว่างๆพี่ไฮจะมาพูดคุยด้วยนะคิดถึงทุกคนนะไม่ค่อยได้ไลฟ์สักเท่าไหร่เพราะว่า วุ่นวายอยู่กับงานก็เลย คิดถึงทุกคนนะคะ วุ่นวายกับผู้หญิงคนนั้นมาก เพราะต้องดูแลนางเป็นอย่างดี เออเข้าตรงไหนดีละกู อืม อืม ตรงนี้ก็ได้วะ โอเคนะคะอ้าว เธอ ตรงนี้นะ บ๊ายบายถึงที่แล้วค่ะ คุยกันใหม่